กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการคำผีบอก Talk นะครับวันอาทิตย์แบบนี้ทางช่องอ้าปากค้าง2 ทุ่มเวลาดีๆนะครับและเรียกได้ว่าวันนี้เราก็จะมีเรื่องราวมานำเสนอนะครับอีกหนึ่งบุคคลนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยถ้าได้ฟังเนี่ยก็คงจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
อือหือ
มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงมีอะไรมากมายเลยนะครับและวันนี้แขกรับเชิญของเราก็มานั่งอยู่ที่นี่แล้วนะครับเป็นผู้ที่มีญาณสัมผัสสื่อวิญญาณสื่อกรรมถอดจิตท่องนรกสวรรค์เมืองบาดาลนะครับนั่นก็คืออาจารย์พีพรหมเนตรใช้ศาสตร์และเซนส์ในการดูดวงสวัสดีครับ
ครับผม โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาวุธครบเครื่องจริงๆครับผม
ครบเครื่องจริงๆนะครับคนที่มารายการของเราเนี่ยก็จะมีหลากหลายอาจารย์พีครับ
ฮะ
ครับ
อาจารย์มีสิ่งนี้เกิดมาคู่กับเราตั้งแต่เด็กๆเลยหรือเปล่าฮะ
ไม่ครับ ผมว่าสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นกับผมได้ปัจจุบันเนี่ย น่าจะเกิดจากการฝึกสมาธิ
มาจากไม่ใช่จากพรแสวงไอ้ไม่ได้มาจากพรสวรรค์
พรสวรรค์ ไม่
มีพรแสวงเข้ามา
ไม่ใช่ประเภทไปรถล้มมาแล้วมีจิตสัมผัสไม่ใช่ประมาณนั้น
อ่
อืม
ไม่ใช่ประเภทเกิดมาแล้วมันมีพลังจิตแบบเอ็กซ์เมนงั้นไม่ใช่
า
อืม
อ่าฮะ
แต่เกิดขึ้นจากการฝึกปฏิบัติ
อืม
เหมือนพระนะฮะ
อืม
อืมอืม
ที่ท่านนั่งสมาธิท่าน ฝึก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 ไปเรื่อยซึ่ง
อืม อืม
ครับ
เราบังเอิญ ไปได้จุดนั้นเข้าไปจุดนั้นพอดี
อืม
อืม
มันก็เริ่มมีอะไรที่แปลกๆตามมาเรื่อย
นั้นแสดงว่าในช่วงเด็กๆของเราเนี่ยก็ไม่ได้มีสิ่งนี้เลย
โอเกเรซะมากกว่า
อือหือ
ตีรันฟันแทงเที่ยวขับรถแว้นมอเตอร์ไซค์พ่นสี
โอ้โหทุกอย่าง ครับแป๊ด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 นี่แหละโอ้โห
ขับรถแว้นด้วยเหรอ
โอ้โหแหวนครับแหวน
เอาเหรอฮะ
โอ้สุดสายหมอบเลยครับผม
ก็คือทุกอย่างที่เขามีกันเราเป็นหมด
โอ้โหสุดๆครับพระวัดไม่เข้า
ครับ ไม่
ไม่นับถือ
อืม
ไหว้ไม่อะไรด้วย
ด้วยไม่ไหว้ด้วยโอ้โหโอ้โหถือว่าเร็วมาก
ครับ
อืมอาจารย์อยู่จังหวัดไหนนะฮะ
สุดๆจังหวัดขอนแก่น
ที่เกิดอยู่ขอนแก่น
ใช่ใช่
อ่า
โอ้นั่นก็สายแว้นเลยนะ
ใช่
อ่าฮะ
สายแว้นครับสายแว้นสายแว้น
แล้วอะไรอะครับที่ทำให้เกิดจุดเปลี่ยน
ครับ
ที่ทำให้เราเนี่ยเข้ามา สู่เรื่องของการมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น
อ๋อมันเป็นจุดเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ช่วงนั้นถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นอายุ19นะฮะผมก็มาอยู่กรุงเทพอะมาเรียนมาอะไรก็เป็นเด็กเกเรอะไรเงี้ย
ครับ
พ่อแม่เขาก็เลยอยากจะให้กลับไปอยู่ขอนแก่น
อืม
นะครับเพราะว่าอยู่บ้านมีธุรกิจ
ครับ
ก็อยากจะให้เรากลับไปช่วยเพราะว่าอยู่กรุงเทพไปเนี่ยก็ทำตัวแบบเหลวแหลกเหลวไหลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
แล้วโดยส่วนตัวเนี่ยคุณพ่อเนี่ยเขาจะอยู่ในสายของพวก สายวัดอยู่แล้วสายวัดวัดจีนนะเป็นพวก
อืม
อ่าฮะ
มูลนิธิ
อืม
ครับ
เป็นพวกมูลนิธิปึงเถากงมาปึงเถากงมาอะไรพวกเนี้ย
อืม
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็เขาก็จะไปชอบพวกหมอดู เขาก็จะมีหมอดูอะไรเงี้ยเขาไปเจอหมอดูท่านหนึ่งเป็นหมอดูสินแสตาบอด
อืม
ครับ
ของ ในกรุงเทพไปแหละแต่สมัยก่อนนะฮะ
อือฮึ
อืม
คนนี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดัง
ที่อยู่ตามศาลเจ้าอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าฮะ
ใช่ใช่แล้วก็เคยคนนี้ก็เคยทายอะไรคนดังๆไว้มากอ่ะ
อือฮึ
อืม
ก็พอสมควรเขาก็บอกว่าเนี่ย เขาก็บอกเนี่ยเดี๋ยวเองอ่ะไปนอนห้องพระ เพราะว่าสินแสทายไว้ออกไปเที่ยวนะตาย
ครับ
ผมก็ว่าคงไม่ใช่อ่ะ
เอออยู่ดีมาพูดอะไรอย่างเงี้ย
คงไม่อยากให้เราไปเที่ยวมากกว่ามั้ง
อ่าอ่า
วางแผนสกัดเรา
ใช
เป็นกุศโล่บาย
ผมก็แบบไม่เอาไม่นอนอะป้าไม่นอนอะไม่นอนไม่เอาเลยอ่ะ
อือฮึ ครับ
แกก็บอกเออไม่ให้นอนเปล่า คืนละ300
อ่ะมีของมาล่อ
ตาโตเลย
300เหรอ
อือฮึ
อ่า ประกายแห่งความฝัน
อ่ะ
อืม
เอาหน้าสักอาทิตย์หนึ่งก็เราก็ยังมีเงินไปเที่ยวตีสนุกเยอะเยอะใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ 2,100
อ่ะโอเค
อืม
พอเข้าไปอยู่ในห้องนอนห้องพระ นะครับช่วงที่อยู่ในห้องพระเนี่ย คือที่บ้านเนี่ยเป็น ต้องบอกคุณพ่อเนี่ยเขาสะสมพระ เป็นนักสะสมพระเครื่องด้วยเขาก็จะมีพระเทวรูปองค์หนึ่งนะฮะนั่งถืออาวุธอย่างนี้นะครับซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่องค์นี้คือองค์พระนารายณ์
ครับ ครับ
นั่งนะฮะเป็นเขียวสำริดเลยคืนนั้นผมนอนฝันว่า มันข้ามไปอีกวันหนึ่งไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้จักกันเดินมา ผมบอกเจ๊เจ๊หวยออกแล้วเหรอออกแล้ว
อืม
ออกอะไรอ่ะเขาก็พูดมา1 2 3 4 5 6 7
อืม
เจ็ดตัวเลยอือฮึให้มาครบเลย
สมัยนั้นมี7 ตัวนะครับ สมัยนั้น ให้มาครบ
ครับ
7ตัวเลย ผมก็อ๋อเหรอ ปั๊บตื่นเช้ามา ก็ลงมาบอกเตี่ย นะบอกพ่อพ่อผมฝันเลขอะไรก็บอกเลย1 2 3 4 5หลักหน่วยจำไม่ได้ลืมแกก็กากบาทไว้ บ่าย 3:30 ช่วงบ่าย 4ออดออดออด
อืม
เป๊ะเลยครับแต่หลักหน่วยเท่านั้นที่ผมไม่ได้บอกไป
อืม
แกก็บอก เพิ่มให้อีก200นอนต่อ
อ่า
เป็น
อ่า
ครับ
500แล้วฝันอะไรมาบอกด้วย
อ่า
อ่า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 
อ่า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 
ก็หลังจากนั้นผมก็เป็นตัวฝันเป็นตัวบอกเลขหวยในบ้าน
อืม
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก่อนที่ผมจะเห็นตัวเลขและเป็นเหตุการณ์ องค์เทวรูปองค์นี้
อือฮึ
นะครับเขาฉายแสงออกคือเป็นสีเหลืองแล้วมันฉายแสงแบบสีทอง
เห็นด้วยตาหรือตอนหลับ
หลับ
อืม
เราหลับเราไม่นั่งสมาธินั่งไม่เป็น
อืม
สว่างวาบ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 ขึ้น ก็เลยว่าโห ต้องมีที่มาที่ไป
อืม
องค์นี้ต้องมีอะไรดีแน่นอน
ครับ
ถ้าอยู่กับเราอนาคตน่าจะทำให้เรารวยได้จนกระทั่งมีเหตุ
ครับ
คุณแม่เสีย
อือฮึ
คุณแม่เกิดอุบัติเหตุเสีย คุณพ่อก็เลยบอกว่าโอเคนะอ่ะไป บวชซะบวชให้คุณแม่หน่อย
อือฮึ
เราก็ไปบวชอยู่วัดวัดหนึ่ง วัดนี้ถือว่าเป็นวัด สายพระป่า
อืม
ไปเจอครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งท่านเป็นหลวงปู่ชื่อหลวงปู่ดินนะฮะเป็นถือว่าเป็นพระอริยะมากกว่า
อืมอืม
ถ้าเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์เสา
อืม
นะฮะถ้าเป็นกองทัพธรรมรุ่นแรกๆที่ออกมาบุกเบิก
อือฮึ
อ่ะไปบวชกับท่าน
อืม
ท่านก็สอนนะท่านก็สอนนู่นสอนนี้สอนนั้นท่านก็ สอนนะอะไรก็พุทโธไปพุทโธไป
ครับ
ซึ่งเราไปถึงเนี่ยเราก็ไปเห็นท่านท่านก็นั่งพุทโธท่านก็นั่ง ไม่ว่าท่านทำอะไรแต่ท่านพุทโธตลอด
อืม
เราก็เกิดความสงสัยจะพุทโธทำไม
อืมครับ
ท่านก็สอนให้ฟังว่าสิ่งสำคัญของมนุษย์เนี่ย เวลาตายไปเนี่ย มันเอาอะไรไปไม่ได้นอกจากกุศลและความดี
อืม
แต่สิ่งที่เราจะทำบุญได้โดยกับตัวเองไม่ต้องไปทำอะไรที่ไหนคือการนั่งสมาธิท่านว่าอย่างนี้ท่านก็สอนไป จนมาอยู่วันหนึ่งตอนนั้นอยู่วัดนะฮะ
อือฮึ
ถือว่าเป็นช่วงค่ำแล้วแหละนะครับ เขาก็จะมีพระศิษย์รุ่นพี่ พระใหม่นั่งเม้ามอยกัน ผมอยู่หลังวัดเลยนะอยู่สุดวัดเลยติดเมรุเลย หลวงปู่อยู่ทางหน้าวัดนู่นซึ่งระยะทางเนี่ยมันประมาณ500เมตร ถือว่า500เมตร รุ่นพี่ก็บอกว่าเฮ้ยหลวงปู่มาหลวงปู่มาโอ้ยอยู่อีกไกลเฮ็ดหยังกันอยู่
อืม
พากันแต่นางฝอยมันบ่มีประโยชน์ดอกไปหานางสมาธิไปพุทโธไป เฮ้อ
เสียงมาจากไหน
หัน เสียงมาจากไหน
ครับ
หันขึ้นยืนอยู่ตรงนี้แล้ว
ใครยืน
หลวงปู่
หลวงปู่ไง
หลวงปู่
ที่บอกว่าเห็นอยู่แบบเหมือนห่างไป500
หลวงปู่
เมตร
ครับ
ที่ผมทิ้งเวลาไว้มันน่าจะประมาณสัก10
อ่าฮะ
วินาที
ครับ
ต่อให้วิ่งมาก็ไม่ทันแล้วโดยปกติหลวงปู่เนี่ยเวลาท่านเดินนะฮะท่านจะเดินลักษณะของการสืบเท้า พุท
เท้าต่อเท้าอะไรเงี้ยเหรอฮะ
โธ พุทนะพระป่าแล้วท่านชราภาพค่อนข้างที่จะ ชราแล้วใช่ไหมแต่ก็ท่านก็ต้องเดินช้าๆ
อืม
แต่แบบมาได้ไงอ่ะเราก็บอกเฮ้ยนี่คืออิทธิฤทธิ์ เราก็ถามรุ่นพี่ที่เป็นพระเขาบอกว่ามันก็เป็นวิชาหนึ่งของพระธุดงค์
อืมฮึ
ในการที่จะบริกรรมคาถาแล้วก็ใช้จิตของตัวเองช่วยทำให้ลดระยะทาง
อืม
อ่า
ใช่ไหม
อืม
เราก็เอาข้อสงสัยตรงนี้ไปถามหลวงปู่ หลวงปู่ก็บอกว่า ก็ให้นั่งสมาธิถ้านั่งสมาธิ มันถึงจะทำได้
อืม
ก็พุทโธไปนี่แหละหายใจลมเข้าออกเข้าออกเนี่ยเฝ้ามันอยู่ตรงนั้นให้มันเป็นสมาธิเข้าไปพอมาอีกวันหนึ่ง ผมก็อยากจะกลับบ้าน บวชมาหลายวันแล้วนี่โอ้โหคิดถึงบ้านก็จะมากราบขอหลวงพ่อก่อนก็มีญาติโยมมีโยมผู้หญิงกับโยมลูก
ครับ
มาสองคน ผู้หญิงก็บอกว่าอีฉันมากราบหลวงปู่มาขอบคุณหลวงปู่เทวซอยลูก ช่วยชีวิต
อืม
ครับ
พูดไทยดีกว่า
อ่าฮะ
ช่วยชีวิตลูกเขาไว้
อ่า
เขาหลวงปู่เขาบอกว่ามันเป็นยังไงล่ะ
อืม
ผู้หญิงก็เล่าบอกว่าเนี่ยลูกชายเนี่ยไปประมงไปเรือ ไปออกทะเล
อ่า
แล้วมันไปเจอพายุเจอคลื่นลมที่แบบเหมือนพายุอ่ะ
ครับ คลื่นลมแรง
คลื่นลมแรง
ครับ
กลัวเรือจะล่ม
อือฮึ
นะครับเขาก็ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็นึกถึงหลวงปู่ พอหลับตาระลึกถึงหลวงปู่เขาก็เห็นพระ รูปหนึ่งเหมือนหลวงปู่นี้เลย
อืม
ท่านยืนอยู่ที่หัวเรือ แล้วสักพักนึงเนี่ย ทุกอย่าง ที่เป็น คลื่นแรงๆเป็นลมมรสุมแรงๆลมแรงๆมันค่อยๆลดลงลดลงลดจนสงบ
สงบเลย อืม
เขาก็ว่ารอดตายแหละหลวงปู่มาช่วย
อ๋อครับ
นะครับ เขาก็เลยมาเล่าพอได้กลับมาอีสานก็มาเล่าให้แม่ฟังแม่ก็บอกเดี๋ยวมากราบหลวงปู่แล้วหลวงปู่ช่วยชีวิต คุณรู้ไหมหลวงปู่พูดว่าไง
อืม
ครับ
หลวงปู่บอกว่า ไม่ใช่หรอก กุศลผลบุญสิ่งที่ความดีของมันช่วยมันไว้ ผมก็โอ้โห
ความดีช่วยกันได้ด้วย
ความดีช่วยได้แล้วท่านน่ะ ไม่เอาลาภยศสรรเสริญ
ไม่ได้เอาไม่เอาหน้า
ท่านบอกว่าเนี่ยสิ่งที่ทำอ่ะ ที่เห็นอ่ะคือความดีไม่ใช่หลวงปู่
อา
ไม่ได้เกี่ยวหลวงปู่ช่วยเลย
แล้วท่านก็บอกว่าฉันก็อยู่นี่แหละฉันก็อยู่วัดนี่แหละฉันจะไปทำไมฉันจะไปช่วยทำไม
ฉันจะไปช่วยได้ไง เออ
ไอ้สิ่งที่ช่วยคือความดีเขาให้ทำต่อไปนะ
ครับ
อืม
เด็กมันก็กราบพระไอ้โยมก็กราบ
อืม
โอ้นี่มันก็เลยเป็นจุดที่ผมเริ่มสนใจตรงนี้ค่อนข้างที่เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
เริ่มจริงจัง
เหมือนสะสมอะเนาะ
อะ
สะสม
พอเห็น
ฮะ
เริ่มแบบว่า
แล้วฝึกสมาธิแบบจริงจังตอนไหนครับ
ครับ
มันฝึกมาเรื่อยๆนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเริ่มฝึกมาเรื่อยๆฝึกมาจนช่วงได้สักประมาณสัก 4-5 ปีหลังจากนั้นอ่ะมันก็อยู่ดีๆมันก็มีคนรู้จักเอาตำรามาให้
อืม ครับ
เป็นตำราอะไรฮะเป็นตำราเรียน
บอกว่า เป็น เอกสาร ไม่เป็นมันเป็นเอกสารที่มีคนไปถ่ายร้านที่เป็นร้านถ่ายเอกสารเขาก็
อ๋อ คิดว่าเป็นจากใบข่อยใบลานอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
ไม่มันไม่รู้ว่าเขาไปถ่ายมาจากไหนเหมือนกันเขามันก็เป็นลักษณะเหมือนกับการนั่งสมาธินั่งยังไงแต่มันจะเป็นแนวลักษณะของทางพราหมณ์
อือฮึ
ทางอินเดีย
อืม
ครับ
เขาบอกว่าให้นั่งเพ่งไปที่หน้าผาก
อืม
เพื่อที่จะให้หน้าผากเพื่อจะให้แล้วก็กำหนดรูปภาพหนึ่งที่ตนเอง
ครับ
ศรัทธาแล้วก็บริกรรมไปบริกรรมในขณะที่เราอยู่ในห้องพระเราก็บริกรร
ครับ อะฮะ
การบริกรรมนี่คือการ
ม
ท่องสวดหรือว่าการใช้จิต
ใช้จิต นึกคำนั้น นึกคำนั้น
ครับ
คือบริกรรมก็คือการตั้งจิตให้แน่วแน่อย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับคือมันตอนแรกมันแน่วแน่ไม่ได้หรอกมันแวกแต่ว่าการที่เราอยู่กับคำบริกรรมเนี่ย
อืม
มันไม่ทำให้เราหลุดผมก็นึกถึงคำภาวนาขององค์เทพองค์นั้น
อืม
ซึ่งก็ ทำไปทำมาทำไปทำมาทำมาทำไป เวลาเดิมๆซ้ำๆผมชอบนั่งเที่ยงคืนนะ
ครับ
เพราะว่าตอนหลังเนี่ยครูบาอาจารย์บอกว่าให้นั่งเวลาซ้ำๆนั่งจุดเก่าๆเวลาซ้ำๆ ทุกอย่างมันจะเปิดออกเหมือนเวลาเราเห็นพงหญ้า
อืม
เห็นไหมฮะเราเดินไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นทางหรอกแต่ว่าถ้าเราเดินไปเดินมาเดินไปมันจะแหวกมันจะเริ่มกว้างขึ้น
อืม
มันจะคล่องมันจะเห็นทางเลยผมก็จะอยู่ซ้ำๆอย่างนั้น วันดีคืนดีอยู่วันหนึ่ง ไอ้คนที่เคยนั่งทำสมาธิผมคิดว่าหลายๆคนเป็นนะฮะนั่งเพ่งอยู่ตรงกลางเนี่ยหน้าผากมันจะตุ๊บตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บ
อ่าอ่าใช่
มันจะตุ๊บตุ๊บ มันจะนวงนวงมันจะตุ๊บตุ๊บผมก็นวงตุ๊บตุ๊บนวงนวงตุ๊บตุ๊บจนไปถามผู้รู้ผู้รู้เขาก็บอกว่าให้ทนต่อไป ก็ตุ๊บไปตุ๊บมาตุ๊บไปตุ๊บมามันวันหนึ่งคืนหนึ่งมันโพะ
แตก
มันดังโพะ
อืม
โพะแล้วมันก็พุ่งเลย มันเหมือนลูกกระสุน
ครับ
ที่เราไปกับลูกกระสุนมันพุ่งไปหา จุดจุดหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเป็นที่ไหนแต่ผมเรียกว่าเป็นบิ๊กแบง
อืม
มันเป็นพลังงาน มันเป็นพลังงาน เข้าไปรวม มันอบอุ่น
อ่าฮะ
มันรู้สึกอบอุ่นรู้สึกเหมือนกลับมาอยู่บ้าน
ครับ
รู้สึก เราเคยอยู่ที่นี่เรารู้สึกว่าที่เนี้ยมันดี กำลังคิดว่าโอ้จะขออยู่นานๆนะมันดีดกลับ
อืม
มันดีดเลย พอดีดพอผมรู้สึกตัวมันดีด
เข้ามา
อ่ะรู้สึกว่าตัวมันตัวโยกเลยนะเหมือนแบบเอ้ยเกือบล้มเงี้ย
ครับ
แล้วก็อ๋อเราไปไหนมาเอ๊ะช่างมันเถอะ
อือฮึ
อ่ะ เราคิดว่าเรานั่งสมาธินานแล้ว
ครับ
จะออก
อืม
มันออกไม่ได้
อืมออกจากสมาธิไม่ได้
มันออกไม่ได้คือเหมือนตัว
ลืมตาสิครับ
ไม่ได้มันไม่ได้มันขยับตัวไม่ได้มัน เราไปขยับเหมือนเราโดนต้องงนไว้อะเรานั่งนิ่งแล้วมัน
อืม
ตัวเราอยู่ข้างเนี้ยเราเห็นแต่เราทำอะไรไม่ได้
อืม
อืม
แขนไม่ได้ไปไม่ได้เราบอกเอ้างั้นขยับจิตของเรา ลองยืดดูมันยืดได้ คือเหมือนกับว่าจิตมันยังไม่เข้าที่อ่ะ
อืม
มันยืดได้มองไปเห็นคนเดินไปเดินมา เอ๊ะคนนั้นเรารู้จักนี่เอ๊ะเหมือนคนนั้นเหมือนคนเอ๊ะเหมือนคนที่ตายไปแล้วนี่ ในจิตนะอันนี้เรื่องในจิตนะ พอสักพักหนึ่งมันดึงมาเลยปุ๊บ แล้วมันก็เริ่มรู้สึกที่มือ แขนขาตัวเราปั๊บมันก็ ออกเราก็บอกอ๋อ มันเป็นการถอดจิตโด
จับพลัดจับผลู
ยที่ไม่ได้ตั้งใจ
จับพลัดจับผลูไป
ใช่ใช่ใช่
ครับ